ไฮ Tamago เองครับ ในวันนี้เนาะเราก็อยู่กับ deck Enhance Bahamut Royal นะครับ ซึ่ง deck นี้เนี่ยเป็น meme deck เนาะเพื่อการทำคอนเทนต์เท่านั้นนะครับเออเป็นแบบ meme deck เล่นสนุกสนุกอะเนาะแล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่าทำไงก็ได้ให้บาฮามุดใบนี้เนี่ยโดดจาก deck ให้ไวที่สุดเนาะซึ่งมันมีเอฟเฟกต์ที่ว่าถ้าเราจ่าย ห้าสิบ mana เนาะมันจะโดดตัวเองจาก deck แล้วมันจะลบการ์ดใน deck ฝั่งตรงข้ามจนเหลือห้าใบอะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยมีการใช้การ์ดฟื้น mana เยอะๆเลยนะครับใน deck นี้เนี่ยเพื่อทำไงก็ได้เร่งให้มันออกมาให้ไวที่สุดนะอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อขัด game plan อีกฝั่งเนาะแล้วมีการใช้การ์ดใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือ Cuts Deity Thief ที่มีเอฟเฟกต์บอกว่ามันจะเอา random card ที่มี keyword Enhance จากใน deck ของเราขึ้นมือหนึ่งใบเนาะอืมซึ่ง Royal เนี่ยเป็นหนึ่งในคาร์ดที่มีจำนวนการ์ดติด keyword Enhance เยอะที่สุดในเกมครับอ่ามาเลยทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยมี range การ search ที่กว้างมากๆแล้วในคลิปนี้เนาะมันก็สามารถที่จะเอามา search การ์ดที่ติด keyword Enhance แล้วฟื้น mana ได้ถึง สาม ใบนะครับ นั่นก็คือ Chromatic Duel Grand Inquisition แล้วก็ Meet the Levin Sister เนาะของ Chromatic ก็จ่าย หกฟื้นหก จ่าย หกฟื้นหก เหมือนกันเนาะสำหรับ Grand Inquisition เนาะแล้วก็อันนี้ครับจ่าย เจ็ดฟื้นหกเนาะของ Meet the Levin Sister นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะ search การ์ดปิดอย่าง Unbird ได้ด้วยเนาะ Unbird ใบนี้นะครับที่ Enhance เก้า มันจะจ่ายแล้วลงมาแล้วทำลายการ์ดที่เป็น follower ทุกใบเนาะแล้วมันจะได้ตี สองครั้งนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะเออเดี๋ยวก็ไปดูgameplay กันเลยเนาะไปสำหรับตาแรกเนาะ Mirror Royal นะครับ แล้วก็ได้เริ่มหลัง อืมถ้ารามิเอลหรือว่าเมตาตอนขึ้นมือมามันจะดีมากๆเลย แต่ว่าอืมมือก็แบบนี้ก็ไม่ได้แย่เนาะผมก็เลยเก็บเอาไว้เลยนะครับในตอนนั้นนะเนาะ ก็ curve แรกเล่น Goddess curve สองก็ ว่าไงดีปล่อยก็ได้นะหรืออาจจะเล่น Dawn Splendor ก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่ากับรอยอนเนี่ยไอในตอน curve แรกๆเนี่ยหยิบ Seraphic Blade อาจจะดีกว่าเนาะ
救いますから。
เผื่อจะได้ใช้นะครับ ทีนี้ เขาก็เล่น King Welcome เนาะแสดงว่า deck เขาเนี่ยต้องเล่นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Commander แน่นอนเนาะอาจจะเป็น Miss Bay ก็ได้อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ Elegant Reaction เนาะ แล้วก็ ไอ้นั่น
返して
Octrice สำหรับฝั่งผมนะครับ ถ้า Octrice รอดมันก็เป็น damage ให้ได้อีกเนาะ ทีนี้ Hanger Gambit นะแล้วก็ใช้ Decisive Strike เนาะแถมยิงเจ็ดด้วยแสดงว่าไม่ใช่ Miss Bay นะครับ แต่ว่า Commander ตัวนั้นก็ต้องตัวใหญ่มากเลย แล้วก็ Blessing ไปสองใบ แล้วก็ World Break อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ curve ห้าเขาก็เล่นชักดาบออกมาเป็น Legend Sword Commander เนาะ
乱世を彩る。
แต่ว่า Legend Sword ที่ออกมาด้วยชักดาบเนี่ย มันไม่มีดาบส่วนตัวของมันออกมาด้วย มันก็จะไม่กัน damage นะครับ ผมก็เลย Ultimate บาฮามุดไปได้เนาะแล้วก็ไอ้ Knight of the Town ไป เนาะแล้วก็เล่น Cuts นะครับ
よ、ちょっとした魔法。
ดึงการ์ดติดอันนั้นมาเนาะติด Enhance มา แล้วก็ Evoke Cuts เพื่อ trade ทิ้งไป
これも一つ
จากนั้นเล่นไอเหรียญคอสโซนเพื่อให้มันไม่รกมือเนาะ จากนั้นเขาก็ Return from the Brink เอา Legend Sword กลับมาขึ้นมือนะครับ ทีนี้ Chromatic Duel Grand Inquisition Ultimate Bahamut แล้วก็ Angel Blessing เนาะ อ่าแล้วก็ Cut Lady Thief อีกทีหนึ่ง search ได้เป็น Grand Inquisition อีกรอบหนึ่ง แล้วก็รองเท้าไปนะครับ เออกลายเป็นว่า สี่สิบห้า mana แล้ว แล้วเขาก็เล่น Decisive Strike ไปเนาะ ยิง เจ็ด ใส่อันนั้นนะเนาะ คัสของเรานะครับ ผมก็คัสอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พอรู้ว่าอีกฝั่งมี Legend Sword เนาะ ผมก็เลยลง Magnus ไปเลยนะครับ เพื่อกัน damage ให้บอร์ดของเราเนาะ จากนั้นบาฮามุดโดดมานะครับใน turn เจ็ด เขาก็ต้อง Legend Sword Commander เนาะ แต่ว่า Legend Sword ตัวนี้มันฆ่าใครไม่ได้เลย เพราะว่ามีกัน damage ด้วย แล้วก็ ไอ้บาฮาเนี่ย stat ใหญ่เกินไปที่จะ trade มาแล้วฆ่าได้อะอะไรประมาณนั้นเนาะ บาฮาเหลือตูดหนึ่ง แล้วก็ Goblin Assault แต่ว่าไม่โดนบาฮาเลยนะครับ โดนแต่ที่พวกที่กัน damage เอาไว้อะเนาะ จริงๆ Lethal on board แล้ว แต่ว่าผมอยากที่จะปิดแบบเท่ๆหน่อย ผมก็เลยเล่นมีน่านะครับ เพื่อจะ search อันเบิร์ดขึ้นมา แล้วก็ใช้อันเบิร์ดเนี่ย อันเนี้ยเนาะลงมานะครับ ลงมาแล้วทำลายมีน่า buff ตัวเอง อีโว แล้วก็ตีปิดเท่ๆไปเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับตานี้ก็จบลงประมาณนี้เนาะอืมเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ถัดไปกันเลยดีกว่าไปะ โอเค เจอดราก้อนเนาะ ก็เป็นตาที่สองของแมตช์นี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตาที่ปิดคลิปด้วยเนาะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะใส่ gameplay ไปแค่สองแมตช์เท่านั้นเนาะ แล้วมือเริ่มก็มีไอ้ Chromatic Duel ที่โอเค ก็ mulligan ทิ้งไปสองใบเนาะ แล้วได้รามิเอลมาซึ่งดีมากสำหรับคนเริ่มหลัง curve แรกก็ ฝั่งเราเนี่ยจะเล่น Goddess ไปเนาะ หยิบ Seraphic Blade มา เผื่อว่าเราจะได้ยิงอันนั้นทิ้งไอ้ Phoenix Root แต่เขาก็ลง Dawn Splendor มาก่อนทำให้เป็นโอกาสให้เราได้ใช้ Seraphic Blade ตอนต้นเกมผมก็เลยใช้ไปเลยนะครับ เป็นการจ่าย mana ให้บาฮามุดเนาะ ทีนี้ เขาก็ Ignis Dragon Ram ผมก็เลยลงรามิเอลไปเนาะ เพราะว่ารามิเอลมันมีกัน damage ด้วยนะครับ
人に言
อืมมันเลยทำให้รอดจากการเคลียร์ด้วยการ์ดทำ damage ได้ง่าย แล้วเขาก็ใช้ Ultimate บาฮามุดพร้อมกับการ์ดเสกการ์ดซาตานขึ้นมือด้วยเนาะแสดงว่านี่คือแมชบาฮามุด mirror นะครับ ก็มาดูกันว่าใครจะโดดบาฮามุดได้ไวกว่าเนาะ ผมก็ลงเมตาตอนแล้วก็ อีโวรามิเอลแล้วก็ตีหน้าไปนะ
我が手、導く指。
พอตีไปแล้วฝั่งเขาก็เล่นบาฮามุดอีกใบหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ ลง Scorn of Desire มา Evo Scorn of Desire เพื่อ trade เมตาตอนแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ฆ่าอันนั้นทิ้งเนาะไอ้อะไรนะ
良き道、良き街。
รามิเอล แล้วก็ได้ฮิวสี่ไป ใน curve หกของเราก็เลยได้เล่น Chromatic Duel Ultimate บาฮามุด แล้วก็เล่น Meet the Levin Sister ไปด้วยเอาโมนาขึ้นมือนะครับ ทีนี้
バリバリ癒しちゃいます。
โมนา ก็ลงแล้วฟื้นสอง mana แล้วก็ลงเมตาตอนไป ทำหนึ่ง damage evo เมตาตอนเพื่อ trade
我が翼、
เนาะ
正す炎。
ทีนี้ ใน curve เจ็ดเขาก็เล่นเทราฟินิตเนาะ อ่าต้องเป็นเทราฟินิตอยู่แล้วนะครับอ่าทีนี้ Ultimate บาฮามุด
強すぎました。
ดูเหมือนว่าเขาอาจจะไวกว่าเราก็ได้เนาะอ่าเราก็เลย เทราฟินิตแข่งกันไปเลยนะครับอ่าลงไปเลยเนาะ Ultimate บาฮามุดอีกใบหนึ่ง
この盤面、
แล้วก็แมกนัสเพื่อกัน damage นะครับ ทีนี้ ใน curve เก้าเขาก็ลงโคนอสครับ โอ้ my god ก็ไม่นึกว่าในตอนนั้นเนี่ย เราจะได้เห็นคนใช้อันนั้นเนาะใช้โคนอสใน deck บาฮามุดนะครับ อ่าก็ตกใจอยู่พอสมควรนะ ตอนที่เห็นรอบแรก
幕が降りた。
แล้วก็ได้จั่วหกใบเนาะฝั่งเขาด้วยเอฟเฟกของโคนอสทีนี้ผมก็เทราฟินิตไป แล้วก็บาฮามุดเนาะ โคนอสก็ตาย ผมก็เลยลงฮิเมราไป
純白に染めます。
จากนั้น จั่วสามใบ แล้วก็ Ultimate บาฮามุด โดดมา ก็กลายเป็นว่าเป็นฝั่งเราที่โดดบาฮาได้ไวกว่าดราก้อนนะครับอ่า เขาก็กูเรียแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะบาฮาโดนลบไปแล้ว แมตช์นี้ก็จบลงประมาณนี้ครับอืมคลิปนี้ด้วยเนาะก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ